ก็สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับมาอัปเดตกิจกรรมแล้วก็ร้านค้าลดกระหน่ำนะครับ ก็ เข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ มารับในส่วนของขอบคุณพระเจ้าก่อนนะ สิ่งที่ได้ครับก็จะเป็นกล่องของขวัญนะครับ ข้างในก็จะประกอบไปด้วย แครอทสิบชิ้น คริสตัลห้าสิบชิ้น โก สองพัน กุญแจนำโชคครับห้าดอก แล้วก็ diamond นะครับ หรือเพชรนั่นเองสามร้อยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีมากนะ ก็ได้ทุกคนเลยนะครับ กดเข้ามารับ ภายในวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ ก็รับเลยก็ยิ่งดีนะ อย่าดองไว้นะครับ ของฟรีของฟรี ก็ต่อไปครับเป็นกิจกรรม ชุดแฟชั่นนะครับ ชุดนางเงือกเนาะ ก็ชุดนี้นะครับ เคยมาแล้วตั้งแต่แบบต้นต้นเกมนะ ตอนนี้ก็นำกลับเข้ามาใหม่นะ ก็เป็นแฟชั่นระดับตำนานนะครับ สามารถแปลงร่างได้ครับ ก็วิธีการหานะครับ ก็สำหรับผู้เล่นสายฟรีครับ มันก็ไม่ได้ฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ต้องใช้คูปองด้วย ก็แนะนำว่า เหมือนเดิมครับ กิจกรรมแบบนี้เนาะ คานิวอล ก็เติมวันที่ห้านะครับ เนี่ยวันที่ห้ามันจะมีเอ่อวันที่หกนี่แหละ หก เจ็ด มันจะใช้คูปองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ย ยี่สิบ คูปองนะครับ ก็ quest เหมือนเหมือนเดิมนะ เป็น battle เป็น rank เป็นซันโว เป็น dungeon เล่นกับเพื่อนอะไรประมาณนี้แหละ มันก็ไม่ได้ยากเนาะ แล้วก็ถ้าอยากได้ชุดแบบเร่งด่วนนะครับ ก็มีขายในร้านค้านะครับ ก็ใช้ เจ็ดสิบ ปองนะ ในการซื้อ หนึ่ง ชิ้นนะครับ สะสมครบ สิบ ชิ้นนะครับ หรือซื้อครบ สิบ ชิ้นก็จะแลกได้ หนึ่ง กล่อง ไปสุ่มชุดแฟชั่นถาวรกันนะครับ ก็ต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรม ร้านค้าลดกระหน่ำนะครับ ก็จะเป็นเพชรแล้วก็ คูปองนะในบางส่วนนะครับ ก็ กล่องอาวุธฮีโร่ กล่องสัตว์เลี้ยงตำนาน กล่องสัตว์ขี่ระดับสีม่วงนะครับ ข้างในนะ เดี๋ยวเริ่มจากอาวุธก่อนนะ ไม่มีอาวุธ พวกที่มันเป็นเติมเป็นคูปองนะ เช่นปืนดาว ฉลาม ดาบไม่มีนะ ที่โจอี้บอกมาครับ สัตว์เลี้ยงครับ ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงประเภทพื้นฐานครับ พวกเอ่อ สุซาคุ เกนบุ บิด เซริล ฟอร์ตี้ เปียโกะ แมว อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญครับนี่สำหรับผู้เล่นมือใหม่ครับ แนะนำว่าซื้อเลยนะ เพราะว่าข้างในมีเขี้ยวเหล็กด้วยนะ ก็จะไม่มีพวกรถไถ ไดโน ด้วงนะครับ ก็เป็นอาวุธ เอ่อ ขอไปด้วยครับ ก็เป็นสัตว์ขี่ที่แรงนะ พวกนั้นครับ แล้วก็เป็นสัตว์ขี่ที่ค่อนข้างเก่งนะครับ ได้จากกิจกรรมอย่างเดียว ก็ต่อไปครับเป็น เอ่อ สลามแห่งพลังนะครับ อันนี้ไว้ปลุก สถานะของสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ก็เป็นชิปพลังงาน แล้วก็หยก หลงเสน่ห์นะครับ คอเดไร แล้วก็หยกองุ่นเนี่ยครับ ถ้าใครอยากได้หยกองุ่นก็จัดเลยนะ ไม่ได้ ไม่ได้แพงนะ นี่ไม่ได้แพงนะครับ แต่ว่าแบบคือมันหาได้ไง แล้วก็วัสดุเงินแท้นะครับ ก็เป็นอัปเกรดช่องอัญมณีหรือช่องรูนั่นเองนะครับ แครอท ฝึกฝนนักขี่หินเลเวลหนึ่งคริสตัล หินธาตุแล้วก็ น้ำยาสิ่งประดิษฐ์นะครับสุดท้ายก็เป็นโกครับใครที่ขาดโกนะแนะนำเลยครับนี่ครับ วิอ๋อได้ราชันเอนโชนะครับนึกว่าได้ เอ่อหนูนะ ก็ถ้าใครขาดทองนะก็ซื้อเลยครับ ก็วิธีการอ่าเปิด การลดครั้งต่อไปครับก็ซื้อให้ครบตามจำนวนนะอย่างเช่นเนี่ยผมซื้อไปประมาณสัก สี่ถึงห้า ครั้งแหละถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็นี่ไหมห้าครั้งนะครับเราต้องซื้อให้หมดนะถ้าซื้อไม่หมดครับ เอ่อการลดครั้งต่อไปครับมันจะ ซื้อไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะซื้ออันนี้ให้ดูครับเพราะว่าต้องการอยู่พอดีเลยเนี่ยผมซื้อหมดเลยสามครั้งเก้าร้อยหกสิบ หมื่นสอง นี่เหมือนเดิมครับหกครั้งพันหก สองหมื่นสี่ อันนี้ก็เหมือนกันครับอุ้ยเก้าครั้งเลยคือยิ่งซื้อครับยิ่งได้จำนวนครั้งเยอะขึ้นนะครับอุ้ยสองพันกว่าเลยเหรอ โอ้เพชรผมหมดแน่ๆนะโอ้โหแบบ อะไรอ่ะ อุ้ยพันเก้าสิบสองครั้งครับ อุ้ยสี่หมื่นแปดน่าจะได้สักแสนนะ อุ้ยได้เยอะมากครับ คุ้มนะ อุ้ยแต่ว่าเพชรผมหมดไปเจ็ดพันเลยนะครับ เฮ้ยคุ้มอยู่นะโอ้ได้มาแสนสองนะครับ เราอัพเลยแล้วกัน โอ้โห ขาดอยู่อีกนิดเดียวนะครับ อีก หมื่นสี่นะโอ้แบบเกือบละเกือบละเกือบจะปลดระดับแล้วนะครับ ปลดระดับนะครับก็จะเป็นป้องกันธาตุนะรู้สึกว่าจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะถ้าจะไม่ผิดนะครับตอนนี้อยู่ที่สามสิบ ขอดูนิดนึงนะ สามสิบสามนะครับต่อไปก็อาจจะถึงสี่สิบนะ ก็ คุ้มนะแต่ว่าใช้เพชรค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เรียบร้อยครับ เจ็ดพัน เพชรไปหมดแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บใหม่นะ ยกองุ่นยกองุ่นที่ผมไม่เอานะเพราะว่ามันหาได้เนาะ ก็ไม่ค่อยจำเป็นนะครับก็มีที่คิดว่านะจำเป็นก็เป็นพวกนี้นะอันนี้สำโอ้โหนี่ไงคิดตันเนี่ยพวกนี้คือสำคัญนะครับเนี่ย แต่ถ้าผู้เล่นมือใหม่ครับเติมนะคุ้มมากนะครับเติมหน้าเว็บได้เพชรมาฟรีๆนะ แต่เติมค่อนข้างเยอะหน่อยนะเนี่ยพวกนี้คือแบบได้เกือบหมดเลยนะ เนี่ย ก็ได้หลายอย่างแหละเติมแบบแต่ว่าเติมหลายบาทหน่อยนะประมาณสัก หมื่นบาทได้ประมาณสักสามหมื่นเพชรนะแบบโอ้ยเอามาจับแบบพลังขึ้น โอ้โหแบบมากนะบอกเลยเนี่ยการใช้เพชรคุ้มๆประมาณนี้แหละ ก็ทุกอย่างน่าสนใจหมดเลยนะแต่ว่าแบบข้างบนเราแบบเราแบบผู้เล่นเก่าไงเรามัน เราไม่เอาอ่ะไม่ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นครับเพราะว่าหาได้เรื่อยๆเนาะแล้วก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับแต่พวกนี้นะคือจำเป็นมากนะครับเนี่ย พวกไอเทมจิปาถะนะเนี่ยพวกนี้ครับ หินแร่ครับก็ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยคริสตัล ผลึกธาตุ แล้วก็น้ำยาอะไรอ่ะเชิญจัง ก็ คลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ มันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะ แต่ว่าแบบกิจกรรมมันจุกจิกนะรอบนี้นะครับมันมันเท่ากับของเก่าด้วยครับ เนื่องจากว่าของเก่ามีอาวุธสุดยอดนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ชุดรีเจนนะครับ ก็จัดเลย ก็ประมาณสัก หกพันนะ หกพัน คูปองนะครับ ผมมีแล้วแหละชุดนั้นนะ แต่ว่ายังไม่ครบเซตนะครับ ก็ขาดแค่รู้สึกว่าจะเป็นอ่ะชุดนะครับ แล้วก็หัวนะ เนี่ยเซตนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูในอัลบั้มแล้วกันนะ เซตเงือก นางเงือกอยู่ในเอ่ย นี่ไง ตอนนี้ผมเป็นผู้หญิงนะ อ๋อไม่ใช่ว่ะผิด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  อันนี้นะครับขอไปด้วย เนี่ย เออผมชอบเซตผู้ชายนะ แบบมันเท่กว่านะ ถือตีสูนเนี่ยครับ เป็นแบบไม่ได้เปลี่ยนร่างนะ สามารถแปลงร่างได้ไง เวลาเป็นร่างนี้ครับ เวลาบินแบบมันมันสวยนะ แล้วก็แบบ บอกไม่ถูกอ่ะ แบบมันปกปิดสัตว์ขี่ด้วยไง ทำให้เราไม่รู้นะว่าศัตรูใช้สัตว์ขี่แบบไหนนะครับ รู้ก็ต่อเมื่อเห็น skill นะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แหละ ก็อย่าลืมนะครับทำ quest นี้ด้วยนะ quest carnival นะครับ สายฟรีไม่มีนะ อันเนี้ย ฟรีไม่มีโอกาสได้นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็ อย่าลืมนะไปกด sub กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็จะถึง หนึ่งพัน sub แล้วนะ